ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกล ไปพบแม่น้ำใหญ่ ฝั่งข้างนี้ ก็เต็มไปด้วยอันตราย น่ารังเกียจ น่ากลัว ฝั่งข้างโน้นปลอดภัย แต่เรือหรือสะพานสำหรับข้าม ไม่มีเพื่อจะข้ามไป เขาใคร่ครวญเห็นเหตุนี้แล้ว คิดสืบไปว่า กระนั้น เราพึงรวบรวมหญ้าแห้ง ไม้แห้ง กิ่งไม้ และใบไม้ มาผูกเป็นแพ แล้วพยายามเอาด้วยมือและเท้า ก็จะพึงข้ามไป โดยสวัสดี บุรุษนั้น ครั้นทำดังนั้น และข้ามไปได้โดยสวัสดีแล้ว ลังเลว่า แพนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมาก ถ้าไฉน เราจักทูลไปด้วยศีรษะ หรือแบกไปด้วยบ่า พาไปด้วยกัน ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านจะสำคัญว่าอย่างไร บุรุษนั้น จักทำอย่างนั้นเจียวหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เขาพึงทำอย่างไร ถ้าไฉน เขาจะพึงคร่ามันขึ้นบก หรือปล่อยให้ลอยไปในน้ำ ส่วนเขาเอง ก็หลีกไป ตามปรารถนาเท่านั้นเอง นี้ฉันใด ธรรมะที่เราแสดงแล้ว ก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือเอาไว้ เปรียบได้กับพ่วงแพ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังธรรมอันเราแสดงแล้ว อันเปรียบด้วยพ่วงแพ ควรละธรรมทั้งหลายเสีย จะปล่อยเก่าไปทำไมถึงสิ่งไม่ใช่ธรรม